ครูซูเหล่าอาชญากรเหล่านี้โปรดไว้วางใจพวกเราเถอะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะ ตำรวจกำลังมา เย่จิ้งเฉินจะสามารถช่วยครูหลี่ได้ไหมนะ ขอให้เขาปลอดภัยที ปล่อยฉันนะ พวกอาชญากร หุบปาก ไม่งั้นเธอจะโดนตบหน้า รู้ไหม เธอช่างน่ารำคาญจริงๆ พวกแกเป็นใคร พวกแกต้องการอะไร หุบปาก <laughs> พวกคุณคอยดูต้นทางอยู่ข้างนอก ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น รีบแจ้งให้ฉันทราบ ดูเธอไปสักพัก ฉันอยากจะนอนสักหน่อย ครับนาย พวกมันมาวุ่นวายที่สถานที่ปิกนิกได้ยังไง พวกนี้จับตัวฉันมาเพื่ออะไรกัน ถ้าหากจิ้งเฉินอยู่ที่นี่ แล้วทำไมฉันต้องหวังพึ่งเขาก่อนที่จะหวังพึ่งพระผู้เป็นเจ้าล่ะ เย่จิ้งเฉิน เธอมาที่นี่ได้ยังไง ครูอย่าพูดเสียงดังสิ ฉันมาที่นี่ก็เพื่อช่วยครู เอาล่ะครูออกไปจากที่นี่ทางหน้าต่างนั่น ฉันจะช่วยครูเอง ทำแบบนั้นมันเสี่ยงมากเลยนะ พวกเขายังมีลูกน้องอยู่ข้างนอกอีกนะ ไม่เป็นไร ไว้ใจฉันเถอะ ระวังเศษแก้วพวกนั้นด้วยล่ะ แย่แล้ว เมาเสียงอะไร บ้าเอ้ย ตัวประกันหายไปแล้ว ไปตามจับเธอมา ครูนี่อัจฉริยะจริงๆเลยนะ ไปปิกนิกก็ยังใส่รองเท้าส้นสูงอีก ฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอน่าจะยังไปไม่ไกล ไปหาเธอให้เจอ ไม่ว่ายังไง พวกแกก็ต้องนำเธอกลับมาให้ได้ อดทนไว้ ครู เย่จิ้งเฉิน เร็วเข้า พวกเขาตามเรามาแล้ว อย่าหาว่าฉันไม่เตือน ครูควรจะก้มหัวลงดีกว่านะ ครูควรจะนอนราบไปกับพื้น อย่านั่งหรือเงยหน้าขึ้นมา ไปเอารถสำรองมา บอส รถสำรองถูกเจาะยางแล้ว บัดซบให้ตายสิ สุดท้ายแล้วฉันโดนกระสุนได้ยังไง เย่จิ้งเฉิน พวกเขาไม่ตามเรามาแล้วใช่ไหม ไม่ต้องห่วง ฉันเจาะยางรถสำรองไว้แล้ว พวกเขาไม่มีทางวิ่งตามเราทันแน่ ขอบคุณนะ หากเขาไม่ใช่นักเรียนของฉัน หรือรู้จักเขาเร็วกว่านี้ก็คงดี เย่จิ้งเฉิน เธอเป็นอะไรไหม ฉันไม่เป็นไร เย่จิ้งเฉิน ดูข้างหน้า ดูข้างหน้าสิ เบรกสิ เธอโอเคไหม ฉันโอเค เย่จิ้งเฉิน ข้างหน้า เบรกแล้ว เย่จิ้งเฉิน โปรดอย่ารบกวนฉัน ถ้าเขายังไม่มีสติ ฉันก็จะยังไม่ตอบคำถาม จิ้งเฉิน ครูหลี่ เขาเป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องกังวล เขาไม่เป็นไร นี่คือโรงพยาบาลของครอบครัวฉัน ดังนั้นฉันจึงจัดศัลยแพทย์ที่ดีที่สุดเพื่อเขาแล้ว และก็นำกระสุนออกไปได้ด้วยดี คุณหลี่ ฉันคิดว่าคุณควรจะพักผ่อนนะ ฉันไม่เป็นไร เขาเป็นคนเดียวที่เจ็บ เพราะพยายามจะช่วยฉัน ฉันก็เลยอยากจะรอเขาตื่นนะ ทำไมเขาถึงยังไม่รู้สึกตัว เป็นไปไม่ได้ ครูหลี่บอกว่าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนี่ และเธอก็ควรเงียบเสียงของเธอเอาไว้ด้วย เขาจะได้พักผ่อน แล้วทำไมเธอไม่ออกไป การที่เธออยู่ที่นี่ก็เป็นสิ่งที่รบกวนจิตใจเขามากที่สุด นี่มันคือความฝันเหรอ มีสาวๆสุดฮอตเต็มไปหมดเลย ใจเย็นๆก่อนสิ ฟานยี่เฟย หลานลี่ หยุดส่งเสียงดังได้แล้ว พวกเธอจะทำให้เขาตื่นนะรู้ไหม จิ้งเฉิน คุณตื่นแล้ว คุณรู้ไหมว่าฉันกลัวคุณจะตาย เธอหิวน้ำไหม เดี๋ยวฉันช่วยเอาให้ ระวังนะ ค่อยๆดื่ม จิ้งเฉิน อยากกินอะไรไหม ฉันไปซื้อซุปปูให้เอาไหม อะไรกัน หลงหลงเธอไม่มีสิทธิ์นะ จิ้งเฉินฉันจะไปซื้อผลไม้ให้คุณเอง ฉันจะซื้อดอกไม้ให้คุณ อากาศจะได้บริสุทธิ์ เอาล่ะสาวๆกลับบ้านได้แล้ว จิ้งเฉินต้องการเวลาพักฟื้น อะไรกันครูซูทำไมครูต้องทำแบบนี้ด้วย ฉันเดาว่าฉันได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย และมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น โอ้คุณตื่นแล้วเหรอ รู้สึกเจ็บตรงไหนไหม ตอนนี้ฉันปวดไปทั่วร่างกาย คุณจะช่วยนวดให้ฉันหน่อยได้ไหม จริงเหรอ เดี๋ยวฉันจะลองดู เอ๊ะ คุณชื่ออะไรเหรอ หลิวหวูเจีย แล้วเบอร์โทรคุณล่ะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เธอ ฉันไม่คิดว่าเพียงแค่1 ชั่วโมง ฉันจะได้ร่วมรักกับผู้หญิงคนนี้ ยาปลุกเซ็กงั้นเหรอ ไม่น่าผิดนะ ฉันรู้สึกได้ตอนที่เธอจูบฉัน แต่พยาบาลคนนี้เป็นใคร เธอคงจะเป็นเหยื่อด้วยสินะ ฉันคิดว่าฉันต้องถามเธอ เฮ้ วูเจีย ตื่นสิ เฮ้ออ้ายคุณไม่อยากจะเชื่อเลย นี่เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย ฉันไม่ได้ฝันไปหรอ สิ่งต่างๆมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย คุณก็แค่สวมเสื้อผ้า ฉันมีอะไรจะถาม ก่อนที่คุณจะมาที่นี่ คุณได้ทานอะไรมา ไม่ ฉันไม่ได้ทาน งั้นเหรอ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ จิ้งเฉิน ตอนที่เราไม่อยู่ที่นี่ คุณแกล้งพยาบาลใช่ไหม เธอดูโกรธมากเลยนะ <laughs> ฉันไม่กล้าหรอก งั้นเหรอ จิ้งเฉินไม่ใช่ว่าเธอตกหลุมรักพยาบาลของฉันแล้วงั้นเหรอ ให้ฉันแนะนำเธอให้เอาไหม หยุดล้อฉันเล่นสักทีเถอะนะ ก็ได้ มานี่สิ ฮะ เพื่ออะไรอ่ะ แน่นอน ร่วมรักไง คุณสองคนมาสายๆ ถ้าไม่ได้ตั้งใจมานอนกับฉัน งั้นตั้งใจมาคุยกับฉันงั้นเหรอ ไปลงนรกซะ ไม่มีใครต้องการแบบนั้น ถ้าคุณสบายดีแล้ว เราก็จะไปเดี๋ยวนี้ เฮ้อพวกเขาออกไปจริงๆเหรอเนี่ย รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศัลยกรรมกระดูกหลิวหูเทียน เขาได้รับบาดเจ็บอะไรบ้าง เขาไม่ได้เป็นอะไรมาก ขอโทษที่ต้องทำกับเธอแบบนี้ วูเจีย สิ่งที่ฉันถามมีความคืบหน้าอะไรไหม เขากับฉันทำเรื่องนั้น มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นกับเธอสองคนไหม พ่อ ฉัน ฮ่าหลิวหูเจีย ฉันขอโทษ เดิมทีฉันแค่ต้องการให้เธอดูแลผู้ป่วยคนนั้นให้ดี เขาและลูกสาวผู้อำนวยการมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างดี หวังว่าเธอจะเตรียมคำพูดดีๆไว้พูดกับพวกเขาล่ะ นี่คือสิ่งที่คาดไม่ถึง เฮ้อ ไม่เป็นไร พ่อไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าฉันช่วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเธอได้ ฉันก็จะมีความสุขมากกว่านี้ หากไม่ใช่เพราะพ่อ ฉัน วูเจีย ก็คงถูกผู้คนมากมายเหยียบย่ำ ก็แค่สิ่งเล็กน้อยแค่เนี้ย มันเทียบไม่ได้หรอก ไม่เป็นไร ขอแค่เธอไม่โกรธฉัน ตอนนี้สายแล้ว กลับไปพักผ่อนเถอะ เย่จิ้งเฉิน แกจะทำยังไงต่อไป ออกมา เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ ที่คุณสอนลูกคุณได้ดีแบบนี้ เขายังช่วยเหลือคุณทำธุรกิจ เมื่อไหร่คุณจะปล่อยให้เธอมาเล่นกับฉันบ้าง นั่นไม่ใช่ความเต็มใจของเธอ ต้องขอบคุณยาวิเศษที่ทำให้เธอไม่มีสติ <laughs> เมื่อเรื่องนี้จบลงแล้ว หากคุณยังสนใจเธออยู่ ฉันจะมอบตัวเธอให้คุณด้วย ตกลงไหม ดูเธอสิ เทคนิคเธอก็ไม่ได้แย่ เข้าใจแล้ว คุณคงให้ความรู้มากมายกับเธอใช่ไหม ฉันไม่ได้ทำอะไรกับเธอเลย ฉันก็แค่ซื้อเธอมา ตอนนี้เธอมีประโยชน์กับฉันมาก คุณจะหมายถึงวันนี้เป็นวันแรกของเธอเหรอ เป็นไปได้ยังไง ใช่แล้ว บอกฉันว่าคุณคิดยังไงกับเย่จิ้งเฉิน คาดไม่ถึง เขาโดนกระสุนที่หน้าท้องส่วนล่าง เสียเลือดมาก และพักผ่อนไม่กี่ชั่วโมง จะสามารถมีเซ็กได้นานแบบนี้ การพึ่งพาความแข็งแกร่งนั้นช่างไร้ประโยชน์ ในโลกของผู้ใหญ่นั้นจำเป็นต้องพึ่งพาจิตใจ คุณคิดว่าผู้ชายคนนี้สามารถรับมือได้จริงเหรอ การจัดการกับผู้ชายคนนี้อาจจะไร้ประโยชน์ แต่จะจัดการกับหลี่เสี่ยวติงได้ยังไง ฉันไม่เคยเห็นหลี่เสี่ยวติงมองใครด้วยความเสน่หา เธออาจจะมี something กับเย่จิ้งเฉินก็ได้ ดังนั้นเราควรส่งวิดีโอนี่ให้หลี่เสี่ยวติงดูอย่างรวดเร็วสิ ไม่ มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม รอให้หลี่เสี่ยวติงตกหลุมรักเขาจริงๆก่อน วิดีโอนี่ถึงจะมีคุณค่ามากที่สุด ยิ่งเธอรักเขามากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งจะเกลียดเขามากเท่านั้น ถ้าจะใช้มันเพื่อข่มขู่เขาในตอนนี้ไม่น่าจะใช่ความคิดที่ดี ไงเฟิง พบหรือยัง บอสใหญ่ คุณคิดว่าฉันเป็นเชอร์ล็อกโฮมหรือไง ฉันจะสืบสวนได้ยังไงภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ลาวูบอกฉันว่าปัญหานี้คุณต้องรับผิดชอบด้วยไพ่นกกระจอก ยังเล่นไพ่นกกระจอกอยู่เหรอหลิวหวูเจียเป็นนักเรียนที่สถาบันสอนว่ายน้ำและเป็นลูกสาวของรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศัลยกรรมกระดูกวูเทียน แต่เธอเป็นแค่ลูกสาวบุญธรรม ซึ่งปรากฏตัวขึ้นเมื่อ4 ปีที่แล้ว เธอเคยทำอะไรมาก่อนนั้น ไม่มีใครรู้ แล้วเธอกับสถาบันมีความสัมพันธ์กันยังไง มากแค่ไหน เธอจริงจังมากที่โรงเรียน การเรียนก็ปกติ เธอไม่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนคนไหน เพื่อนผู้ชายก็ไม่มี เธอน่าจะมีความเกลียดชังต่อผู้ชาย บอสเฉิน คุณชอบเธอไหม พูดน้อยๆหน่อย ยังไงก็ตาม ตรวจสอบต่อไป แล้วตรวจสอบภูมิหลังของหลิวหวูเทียนด้วย อย่างแรกหลิวหวูจี้ไม่น่าจะใช่ผู้หญิงแบบนั้น ต้องมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแน่ เธอตกเป็นเหยื่อ มีใครต้องการใช้เล่ห์เหลี่ยมกับฉันแน่ บ้าเอ้ย ตามที่คิดไว้ มีกล้องลับ กล้องประเภทนี้สามารถถ่ายโอนข้อมูลในขอบเขตที่ห่างไกลได้ ผู้ชายคนนั้นอาจจะอยู่ในโรงพยาบาลนี้ มันอาจจะเป็น นี่ คุณพยาบาล รองผู้อำนวยการอยู่ที่นี่ใช่ไหม รองผู้อำนวยการอยู่ที่นี่ มีปัญหาอะไรหรอ มีอะไรให้ช่วยไหม เข้ามาที่นี่ก่อนสิ รองผู้อำนวยการหลิว นั่นมันหลิวหวูเทียน ชายชราคนนั้นแน่ๆ ตรงไปทางนี้แล้วเลี้ยวขวา นั่นคือห้องของรองผู้อำนวยการ ขอบคุณนะ แล้วก็โปรดอย่าบอกใครล่ะ ว่าฉันมาถามทางคุณ ฉันกับรองผู้อำนวยการ เรามีความลับต้องคุยกัน ที่นี่เหรอ น่าแปลกใจ เทคนิคปลดล็อกประตูที่ได้เรียนตอนเป็นทหารรับจ้าง มีประโยชน์ด้วยแฮะ หากเป็นเขาจริงๆ การควบคุมการสังเกตต้องอยู่ที่นี่แน่ แต่ฉันใช้คอมพิวเตอร์ไม่เก่งเลย นี่มัน เฮ้ย ไอ้โรคจิตนี่ ไอ้สารเลว หลิวหวูเทียน แม้ว่าเธอจะไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆ แต่ก็ไม่ควรใช้เธอเป็นเครื่องมือแบบนี้ ให้ตายสิ อยากจะฆ่าไอ้เวรนี่จริงๆ แต่ว่าเราควรจะเล่นเกมอะไรกันสักหน่อย เช้าวันที่สอง คุณหลี คุณเย่ ฉันไปก่อนนะคะ เชิญคุณตามสบายเลยค่ะ โอเค ขอบคุณมาก ไง ดูเหมือนเธอไม่มีความสุขเลยนะ สาวๆของเธอ เฟยเฟย หลงหลง หลานหลี่ พวกเธอติดเรียนอยู่นะ ต้องขออภัยนะ ที่เหลือเพียงหญิงชราคนนี้ พวกเธอไม่ใช่ผู้หญิงของฉัน แต่ฉันมีความสุขมากนะ ที่เห็นครูหลีที่นี่ หือ ใครจะไปรู้ล่ะ เธออาจจะพูดอย่างคิดอย่างก็ได้ เอาล่ะ ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นาน ฉันมีสอนตอนบ่ายนี้ มีเบาะแสอะไรที่เกี่ยวกับคนที่ลักพาตัวครูไหม ไม่เลย เมื่อตำรวจมาถึงพวกมันก็หายไป แม้แต่ศพก็ไม่มี ทั้งเลือด ทั้งลายนิ้วมือก็ไม่พบ ตอนนี้เป็นปัญหาต่อการสอบสวนมาก แล้วครูรู้จักหลิวหวูเทียนไหม คุณหลิวเหรอ ฉันรู้แค่ว่าเขาเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี้ ทำไมเธอถึงพูดถึงเขาล่ะ เธออยากเจอเขาเหรอ ไม่ ก็แค่พยาบาลเมื่อวานนี้เป็นลูกสาวของเขา ฉันแกล้งเธอไป กลัวว่าเขาจะมาเอาเรื่องกับฉัน เธอช่างเลวจริงๆ เธอกล้าแกล้งแม้กระทั่งลูกสาวของรองผู้อำนวยการ ถ้าเขามาหาเธอ ฉันก็ไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้ แต่ฉันเบื่อจริงๆเลย ฉันต้องทำยังไงเนี่ย เอาละฉันจะมาเยี่ยมเธออีกครั้งเมื่อฉันทำงานเสร็จโอเคไหม เย่จิ้งเฉิน ขอบคุณที่เธอมีความกล้าและช่วยฉันมาได้นะ <laughs> แผลเล็กๆเอง ฉันก็ต้องช่วยครูอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม หากครูรู้สึกไม่สบายใจ ก็แค่ตอบแทนฉัน ฉันไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ไร้สาระ ครูหลีสวยมากจริงๆ หุ่นเธอก็ ถ้าฉันได้กอดสักครั้งก็คงดี คุณเย่จิ้งเฉิน ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณ สวัสดีตอนเช้าคุณเย่ ฉันคือหลิวหวูเทียน เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี้ ฉันเป็นตัวแทนของผู้อำนวยการ มีบางอย่างอยากจะคุยกับคุณ ตัวแทนผู้อำนวยการเหรอ ผู้อำนวยการเป็นใครอะ ผู้อำนวยการก็คือ ผู้อำนวยการหลี่เจิ้งหยาง ฉันไม่รู้จักคุณเย่ เรารู้ว่าคุณเป็นคนฉลาด คุณไม่จำเป็นต้องเสแสร้งอีกแล้ว บอกฉันมา คุณต้องการเงินเท่าไหร่ ถึงจะเลิกยุ่งกับคุณหลี่ คุณหมายถึงอะไร คุณเย่ คุณกล้าพูดอย่างเต็มปากไหมล่ะ เหตุผลที่คุณเสี่ยงชีวิตไปช่วยคุณหลี เป็นเพราะคุณหวังในทรัพย์สินของครอบครัวคุณหลียังไงล่ะ ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดอะไร นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณจะออกไปจากที่นี่ หรือไม่ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณเย่ ดูเหมือนว่าคุณจะมั่นใจในตัวเองจริงๆเลยนะ หากคุณไม่ต้องการแก้ปัญหาอย่างสันติ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณต้องการจะใช้กำลังใช่ไหม นั่นคือเหตุผล ยิ่งกว่านั้น มันเป็นคำสั่งของผู้อำนวยการ เขาแค่ต้องการจะปกป้องคุณลี ฉันเชื่อว่าเธอต้องเข้าใจอย่างแน่นอน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ฉันต้องสั่งสอนคุณแน่ ฮึน่ากลัวสองบอดี้การ์ดนี่สู้เขาไม่ได้เลยพรสวรรค์ที่มีนั้นมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นพันธมิตรของฉันได้เขาคงไม่ยอมใช่ไหม คุณลีฉันหวังว่าตอนนี้เราคงต้องพูดกันจริงจังแล้วโอ้สิ่งที่คุณจะพูดคืออะไรความร่วมมือคุณรู้สึกว่าไม่อยากจะร่วมมือกับฉันเพื่อเอาทรัพย์สินทั้งหมดของครอบครัวหลี่เหรออัตราความสำเร็จมีสูงมากเลยนะคุณรู้ได้ยังไงว่าการเข้าหาครูหลี่เป็นเป้าหมายของฉันก่อนที่ฉันมาที่นี่ฉันเป็นนักจิตวิทยามาก่อนฉันเคยได้รับการยอมรับเป็นหนึ่งในท็อป10นักจิตวิทยานานาชาติดังนั้นฉันจึงสามารถรู้ถึงจิตใจของคุณได้หลิวหวูเทียนคนนี้มีความทะเยอทะยานในทางที่ไม่ดีอย่างมากเขามีความโลภที่จะฮุบทรัพย์สินของตระกูลหลี่โอ้คุณหลิวรู้แผนของฉันแล้วงั้นเหรอเขามีประสบการณ์มานานเขาอาจจะมาเพื่อเป้าหมายนี้ก็ได้จงเผยกลอุบายทั้งหมดที่มีของคุณออกมาแน่นอนนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมาพบคุณเป็นการส่วนตัวเรามีเป้าหมายเดียวกันฉันเชื่อว่าคุณคงไม่ต้องการสูญเสียพันธมิตรแต่เพิ่มศัตรูหรอกใช่ไหมยิ่งไปกว่านั้นการร่วมมือในครั้งนี้นั้นใหญ่มากเรามีพอที่จะแบ่งปันกันได้ <laughs> ดังนั้นการลักพาตัวหลี่เสี่ยวถิงก็เป็นแผนของคุณด้วยใช่ไหมถูกต้องฉันใช้หลี่เสี่ยวถิงเพื่อสร้างความวุ่นวายให้กับตระกูลหลี่และเครือข่ายของฉันก็จะจัดการกับกลุ่มคนที่ร่วมมือกับตระกูลหลี่จากนั้นฉันก็จะเปลี่ยนข้อมูลภายใน <laughs> ในที่สุดทรัพย์สินทุกอย่างของตระกูลหลี่ก็จะตกเป็นของฉันอย่างง่ายดายฉันก็เลยทำลายแผนคุณงั้นเหรอ <laughs> คุณควรจะบอกว่าการทำลายนั่นเป็นการเริ่มต้นแผนใหม่ของเราตอนนี้เรามีแผนใหม่แล้วแผนใหม่คืออะไรจะให้ฉันเป็นแฟนของหลี่เสี่ยวถิงเหรอแล้วก็ทำให้ตระกูลหลี่ไว้วางใจใช่ไหมหลังจากนั้นก็ให้ฉันทำตามแผนของคุณค่อยๆกว้านซื้อหุ้นของคนในตระกูลหลี่งั้นเหรอ <laughs> คุณเย่คุณนี่ฉลาดจริงๆคุณตกลงที่จะร่วมมือใช่ไหมถ้าฉันได้รับความไว้วางใจจากตระกูลหลี่ฉันก็จะกลายเป็นลูกเขยของพวกเขาทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลหลี่ก็จะเป็นของฉันแล้วทำไมฉันต้องร่วมมือกับพวกคุณด้วยล่ะ <laughs> ฉันเห็นถึงความสามารถของคุณแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถบนเตียงกับสาวน้อยเมื่อวานนี้คุณพอใจใช่ไหมคุณหมายถึงอะไรเราได้สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อเป็นข้อตกลงกับคุณหากคุณตกลงที่จะร่วมมือฉันจะไม่บอกใครเด็ดขาดยิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณชอบเธอฉันจะให้เธอกับคุณก็ได้หลังจากนั้นคุณจะสามารถทำอะไรกับเธอก็ได้เธอเป็นลูกสาวของคุณงั้นเหรอเป็นไปได้ยังไงฉันซื้อเธอมาเมื่อ4 ปีที่แล้วไม่อย่างนั้นเธอก็คงโดนพวกนั้น <laughs> ไม่มีอะไรเลยเธอก็เพียงแค่เสียสละเล็กน้อยเพื่อธุรกิจของฉันแล้วอีกอย่างคุณเย่คุณก็หล่อด้วยนั่นคงเป็นบุญของเธอแล้วเมื่อ4 ปีก่อนเธอทำอะไรอะไรเหรอคุณสนใจเธอใช่ไหมบอกเลย4 ปีก่อนนั้นเธอโอเค ดี งานดี เยี่ยมไปเลย แค่นั้นเอง เธอไม่มีตำหนิเกี่ยวกับกิจกรรมแบบนั้นสินะ ปฏิกิริยาของเธอมันทำให้ฉันสงสัยว่าเธอคุ้นเคยกับกิจกรรมแบบนั้น หลิวหวูเทียน เย่จิ้งเฉิน คุณต้องการอะไร คุณไม่ต้องกังวลหรอกนะ ว่าวิดีโอนั่นจะถูกปล่อยไปให้หลี่เสี่ยวถิง เมื่อหลี่เสี่ยวถิงรู้ว่าคุณเป็นผู้ชายแบบนั้น อย่าฝันเลย ว่าคุณจะได้เป็นลูกเขยของครอบครัวตระกูลหลี คุณคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะตายแบบไหน หุบปากซะ หลิวหวูเทียน ตั้งแต่แรกฉันก็ไม่ได้ต้องการทรัพย์สินของตระกูลหลีอยู่แล้ว ที่ฉันช่วยหลี่เสี่ยวถิงก็เพราะว่าเธอเป็นครูของฉัน เธอนั้นสวยจริงๆ การปกป้องสิ่งที่สวยงามมันเป็นความโปรดปรานของฉัน แต่ตอนนี้การมีอยู่ของคุณเป็นการคุกคามความปลอดภัยของเธอ ดังนั้นฉันจึงจะจัดการคุณเดี๋ยวนี้ ไปลงนรกซะ หยุดก่อน เย่จิ้งเฉิน หยุดก่อน เธอจะทำอะไร ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ เย่จิ้งเฉิน ปล่อยคุณหลิวนะ คุณหลี คุณกลับมาทำไม คุณหลี ช่วยฉันด้วย เย่จิ้งเฉินคนนั้น เขานอนกับลูกสาวฉันเมื่อคืนนี้ ฉันมาที่นี่เพื่อทวงความยุติธรรม แต่เขาใช้กำลังทำร้ายเรา เขาต้องการให้ฉันตายเพื่อรักษาชื่อเสียงของเขา แม้กระทั่งบอดี้การ์ดสองคนนั้นของฉัน เย่จิ้งเฉินเขาทำร้ายพวกเรามากเกินไปแล้ว คุณต้องปกป้องพวกเรานะ เฉิน นั่นเป็นความจริงเหรอ บอดี้การ์ดสองคนนั้น พวกเขาก็ตั้งใจจะฆ่าฉันเหมือนกัน แต่ในส่วนของลูกสาวเขา ฉันจะอธิบายให้ฟังเอง จริงๆแล้วบุคคลนั้นทำตัวผิดปกติงั้นเหรอ เขาไม่ได้ปฏิเสธความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลูกสาวลุงหลิว ดังนั้นเมื่อคืน คุณหลี ฉันมีหลักฐาน แค่คุณดูก็จะเข้าใจเองว่าฉันพูดความจริงไหม ฉันกล่าวหาเขาผิดงั้นเหรอ ทำไมเขาถึงยังแสดงใบหน้าเรียบเฉย เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นล่ะ ไอ้แก ฉันจะรอดูผลงานของแก เขาทำสิ่งนั้นกับพยาบาลจริงใช่ไหม แล้วเขาทำแบบนั้นได้ยังไงกัน ไม่น่าเชื่อ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ มันต้องเป็นแบบนั้น แต่ว่าทำไมคุณลุงหลิวต้องทำแบบนั้น ทำไมต้องการทำร้ายเขาด้วยล่ะ รองผู้อำนวยการหลิว ไหนล่ะ หลักฐานของคุณ นี่ ทำไม ต้องมีแน่นอน ฉัน ตามที่คิดไว้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาทำแบบนั้นได้ยังไง ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ ในห้องนั้นมีกล้องถ่ายไว้เมื่อวานนี้ อะไรนะ กล้องเหรอ คุณละเมิดความเป็นส่วนตัวของฉัน คุณต้องการอะไร รองผู้อำนวยการหลิว คุณตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ฉัน คุณลี ฉันไม่ได้แต่งเรื่องนะ ฉันจะโทรหาลูกสาวของฉันเดี๋ยวนี้ เปาโทรเรียกลูกสาวของฉันมาที่นี่เดี๋ยวนี้ คุณหลิวครับ คุณหวูเจียไม่อยู่บ้าน เธอออกไปเมื่อเช้านี้ ไม่รู้ว่าเธอออกไปที่ไหน หือ รองผู้อำนวยการหลิว มีอะไรจะพูดอีกไหม วูเจีย หากคุณจากไปเพราะฉัน ฉันต้องหาคุณเจอแน่ ฉันจะรับผิดชอบคุณเอง ฉัน เย่จิ้งเฉิน คุณจะทำอะไร หมัดนี้สำหรับคุณ แทนเพื่อนของฉัน พวกบ้าหยุดเล่นไพ่นกกระจอกได้แล้ว ทุกคนออกตามหาหลิวหวูเจียมาให้ฉัน ใช่แล้วที่อยู่ของบ้านหลิวหวูเทียน นี่บอสรอสักครู่ได้ไหม ฉันกำลังจะชนะแล้วตานี้ ไอ้พวกบ้าหยุดเล่น ส่งลูกน้องออกไปตามหาเธอ แล้วก็โทรหาเหล่าโฮเพื่อขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ต้องตามหาเธอให้เจอ ไอ้โง่ นี่แกกำลังจะหาไพ่นกกระจอกเพื่อที่จะชนะใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมบอสเฉินถึงรีบจังเลย คุณได้ตรวจสอบภูมิหลังเขาแล้วหรือยัง ฉันได้ตรวจแล้ว แต่ก็ไม่ได้พบข้อมูลอะไร เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ แล้วก็กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมหยุนหลง ถ้าสังเกตเขาดีๆ ดูเหมือนว่าเขาจะมีชื่อเสียงนะ แล้วอีกอย่างกำจัดหลักฐานทั้งหมดของหลิวหวูเทียน ฉันไม่ต้องการให้หลี่เสี่ยวถิงอันเป็นที่รักของฉันรู้ว่าฉันเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ครับหัวหน้า แต่ฉันมีเรื่องสงสัยความสัมพันธ์ของคุณเกี่ยวกับคุณหลี่ ก่อนที่ด้วนป๋อสิ่งที่คุณไม่ควรถามก็อย่าถามดีกว่านะ ครับ ครับหัวหน้า ฉันจะจำไว้ วูเจีย คุณอยู่ที่ไหน บอกฉันที ฉันสามารถดูแลคุณได้ใช่ไหม คงจะได้รับความเดือดร้อนในชีวิตมากมาย อย่างน้อย ในชีวิตนี้ฉันไม่ต้องการให้คนข้างกาย ต้องทุกข์ทรมานกับสิ่งนี้ วูเจีย วูเจีย ดูนั่นสิ เราควรพาเขาไปโรงพยาบาลไหม เลือดเขาออกมากเลยนะ เธอเห็นหัวหน้าใหญ่ที่โรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บไหม คงไม่ต้องกังวลหรอก ฉันปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้เขาแล้ว ตีเฟิงน่าจะรู้ว่าต้องทำยังไงต่อ ทำไมตีเฟิงไม่รับสายนะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ขออภัยด้วย เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ไม่ต้องกังวลหรอก ฉันโอเค นี่คือห้องของคุณเหรอ ฉันหลับไปนานแค่ไหนแล้ว นี่คือห้องของฉัน มันอาจจะรกไปหน่อย หวังว่าคุณจะไม่สนใจนะ เราบังเอิญเจอคุณที่หมดสติตรงทางเท้า เราจึงพาคุณมาที่นี่ ประมาณ2 ชั่วโมงที่แล้ว รู้จักกันใช่ไหม กับตีเฟิง ฉันชื่อลู่ตัน ฉันชื่อเย่หยาน เกิดอะไรขึ้น มีอะไรทำให้คุณลำบากใจไหม ตีเฟิงไม่ได้ทำตามข้อตกลงเหรอ ไม่เลย หลังจากครั้งนั้น ตีเฟิงก็ยังคอยดูแลพวกเรา อันธพาลพวกนั้นก็ไม่กล้ายุ่งกับเราอีกแล้ว ขอบคุณคุณเฉินนะคะ ดังนั้นคุณเฉินต้องการอีกครั้งไหมคะ พวกเราโอเคค่ะ จริงๆ แล้วสถานการณ์แบบนี้คืออะไร ไม่ ยังไม่ได้แก้ไขเรื่องของหลิวหวูเจียเลย ถ้าฉันขอโทษนะ วันนี้ฉันไม่ค่อยสะดวก ทำไมล่ะ คุณเฉินรังเกียจพวกเราเหรอ อย่าคิดมาก อย่ากังวล ฉันจะมาที่นี่บ่อยๆ เพื่อพาคุณออกไปข้างนอก แต่ตอนนี้แผลของฉันไม่ค่อยจะดี ฉันมีเรื่องต้องทำ มีคนปลดล็อกประตู ใครกัน